พี่พี่พี่ชายกดกดโอนคืนมาก่อนได้ไหมอ่ะผมจะงงอะดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมโอนคืนให้
ที่หนึ่ง สามห้าเจ็ดครับ
หนึ่งสามห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ แป๊บแป๊บนะครับแป๊บแป๊บแป๊บครับผมขายของอยู่
เข้าเข้าแบบ
เข้าเข้าเข้าครับพี่ชาย นี่ครับพี่ชายเข้าไหมครับ
เข้าแล้วครับขอบคุณครับ
ถ้าไม่เข้านี่โอ้โหเรื่องใหญ่
<laughs>
โลโลโล test test
อันนี้
test มันต้องมา test เลยล่ะ
กดเลย
ผมมาไปกดรถครับพี่ชาย
ผมไม่รู้จะไปกดตอนแรกก็มีอยู่ มีเศษแหละแต่ผมเอาไปกดพวกอะไรมา ไว้ในตู้เลย เออ แต่ว่าที่ขาย
โคตรดีเลยใน YouTube อ่ะเอ้ยจะต่อยทำไม
อันนี้ได้กี่ M แล้วพี่ชาย
อืมผมต่อยไปตั้งนานแล้วมั้ง
มันดีเลย
ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่ายี่สิบหน่อย
กินอะไรเนี่ย
เรียบร้อย
มึงซื้อของกูปะล่ะเศษๆอะ
การเป็นรถไปแล้ว
มีอะไรบ้างอะ
เดี๋ยวไปดูให้
กินอะไร
มันไม่ได้ฟาร์มแบบเต็มชุดสักทีอะ
ได้เป็น เค อี แปดหกมาครับพี่ชาย
มี
ว่าจะซื้อเครื่องสติ
โอ้โหเฮียน้อยจังวะ ทองแดงยี่สิบเหล็กสี่สิบอย่างเงี้ยเพชรสี่สิบ น้ำมันกันสิบหก อันนี้อันนี้ที่เขาซื้อกันใช่ปะ
ใช่นะเขาซื้อกัน
ลงเราดีมันคุ้มอยู่แล้วพี่ชาย
มันมีไม่ครบอ่ะมีมีไม่เต็มอ่ะ
ๆ
ตายไม่ฟาร์มไม่เต็มเต็มละ
เดี๋ยวจะกูฟาร์ม
ผมจะคิดราคายังไงล่ะ
กูฟาร์มเต็มไปแล้วไง
ก็คือแบบกำไร
ก็ฟาร์มเต็มไปแล้วที่แล้วก็ขายมึงกูยังไม่ได้ไปฟาร์มอะไรใหม่ไม่เป็นไรงั้นก็เดี๋ยวเอาไว้ไปฟาร์มให้เต็มก่อนก็ได้
รอบติด
ไปไหนเนี่ย
ขายเบอร์เกอร์ดิ
ขึ้นไลน์ยัง
ยางเบอร์ รถผมอยู่กลาดกลางวะ ร้านเบิกรถอีป๊อปแล้วแบกผมไปกลาดกลางดิ อุ้มก่อนมาอุ้มก่อน ผมเซตไลท์ก่อน
เออ เออ
กระดาษกลางรู้ใช่ไหมที่เป็นเพชรอะ
มันมันผ่านไอ้นี่เปล่าวะอยากได้กล่องซ่อมอะกล่องซ่อมหมด
ไม่ผ่านอ่ะ
เป็นเพชรเหรอ
อืม
ไอ้เขียวๆเนี่ยนะ อู่กลางอะเหรอ
เพชรดิเพชรเพชรตรงกลางดิกระดาษกลางคือเพชรอะ
ไม่ใช่จะไปซื้อกล่องซ่อม หรือมึงมี
อ๋อเขียว มี
โคตรอืดอะ เฮ้ยอะไรวะ
เพชร
อุ้ย รถบิน
บินอะไรมาบงมาบินอะไร
เฮ้ยเอาเยอะ
ถึงไหนแล้วล่ะ แล้วถึงยังล่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้โหก็รีบเกิน รถก็ขี่ได้แค่นี้
เสียงสะท้อนจังวะ
เสียงใครสะท้อน
เสียงสะท้อนจังเสียงเสียงอาจารย์อะ
สะท้อนได้ไหน ไม่
พูดดิ
โหลโหลโหล
อีกทีดิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มัน
สะท้อนสะท้อนหนักเลย
มาสะ มาสะท้อนในไหนอะ
สะท้อนในหูผมเนี่ย
อ่า ในไลน์ในมันขึ้นไลน์ยังในไลน์สะท้อนไหม
ขึ้นแล้ว ๆ พูดดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
ในไลฟ์สะท้อน
ไม่สะท้อนได้ไงกูใส่หูฟังอยู่
เนี่ยมัน มันว่าเป็น เป็นหน่วงแบบเป็นวิเลยอะ
ได้ยังไงอะแล้วมันได้ยังไงอะ
จานสตรีมในยูทูบเหรอ?
เออ มันจะเกี่ยวกันไหมอะ
เนี่ยมันหน่วงแบบ เออ แล้วก็ เออ เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยที่จานพูดอะ เออ แล้วก็ เออ เนี่ย เป็น สอง เออ แบบเว้นวรรคพักหนึ่งเลยอะ
อ๋อ เออสองรอบ
เลี้ยวขวา เลย เออ มันหน่วงจัด ขวา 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 ไม่ต้องไปทางนั้นแล้ว ขวา ซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองปิดก่อนดิ มันจะเกี่ยวกันหรือวะ
จานฟังใน ส ไลฟ์ดิ ลองพูดดิ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าว ซงเชงไปไหนละ
เห็นเปล่า ฟังในไลฟ์แล้วใช่ไหม?
อืม
ได้ฟัง